ทำราดหน้า ข้นๆ ราดหน้าหมูข้นๆ ให้เด็กๆ ทานค่ะ หอมจ้ะทุกคน เราก็จะนำหมูที่เราหมักไว้จ้ะลงไปผัดจ้ะ ที่แล้วเราก็ใส่แป้งมันลงไปจ้ะทุกคน ปรุงรสตามชอบใจจ้ะ เต้าเจี้ยวจ้ะทุกคน ใส่ลงไป 1 ช้อน ผงนัว น้ำมันหอย ผสมให้เข้ากันจ้ะทุกคน จากนั้นเราก็เติมน้ำเพิ่มอีกนิดนึง จะทำราดหน้าค่ะ ตามด้วยใส่เครื่องทุกอย่างลงไปจ้ะทุกคน คนผสมให้เข้ากันจ้ะ จ้ะ ยายก็จะตอกไข่ลงไปสักสองฟองจ้ะ แล้วเราก็ใส่ใบคะน้าลงไปจ้ะทุกคน ปิดจ็อบเลยจ้ะ ชิมรสตามชอบใจจ้ะ ชิมรสตามตอนการทำเส้นจ้ะทุกคน ยายก็จะใส่ซีอิ๊วดำลงไปก่อนจ้ะ คลุกเคล้าให้เข้าก่อน ตั้งกระทะกันเลยจ้ะ เราให้เสิร์ฟให้คุณตาก่อนจ้ะทุกคน เบิ้ลได้เลยนะคะทุกคน